Auto D Service ครับ เราจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ออโต้ทั้งระบบนะครับ ด้วยน้ำมันเกียร์ Motul กับรถยนต์ TOYOTA FORTUNER นะครับ เราจะเริ่มทำการ flush น้ำมันเกียร์แล้วนะครับ เอาน้ำมันใหม่ไปไล่น้ำมันเก่าในระบบนะครับ คันนี้น้ำมันมีความสะอาดค่อนข้างดีฮะ อันนี้เป็นน้ำมันใหม่ที่กำลังไหลเข้าสู่ระบบ อันนี้เป็นน้ำมันเก่าที่กำลังไหลออกจากระบบ จะสังเกตได้ว่าน้ำมันเก่าเนี่ยหลังจากที่ทำการฟอกแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีลักษณะขุ่นดำมากนักนะครับนะฮะแต่น้ำมันใหม่ก็ยังมีความใสสะอาดมากกว่าอยู่ดีนะครับ ตอนนี้น้ำมันกำลังไหลเข้าไปในระบบเกียร์นะครับ เพื่อนำน้ำมันเกียร์เก่าออกมาให้หมดนะครับ อันนี้น้ำมันเกียร์ใหม่ อันนี้น้ำมันเกียร์เก่า เริ่มมีความใสขึ้นจากเมื่อสักครู่นะครับ คันนี้ใช้น้ำมันเกียร์ในการ flush ไม่มากนะครับ เพราะว่าน้ำมันเกียร์เก่าค่อนข้างสะอาดดีนะครับ TOYOTA FORTUNER เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดีเซลเทอร์โบครับ ใช้ระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ ผ่านไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตว่าน้ำมันเกียร์เก่าที่ไหลออกจากระบบเริ่มมีความใสที่ดีมากขึ้นเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์ใหม่ที่ไหลเข้าสู่ระบบ อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์เก่าที่กำลังไหลออกมานะครับ สีใกล้เคียงกันครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ผ่านไป เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์โดยวิธีการเอ่อ flushing นะครับ หรือเอาน้ำมันเกียร์ใหม่ไปไล่ระบบ ให้น้ำมันเกียร์เก่าออกมาได้มากที่สุดเนี่ย สามารถทำให้ระบบเกียร์อัตโนมัติทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาดูได้ครับ